สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกนะคะ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ 13-15 เมษายนนี้ กองทัพบกได้เตรียมความพร้อมทุกภาคส่วน ดูแลพี่น้องประชาชนในทุกมิติ ตั้งแต่เรื่องของการเดินทางค่ะ หน่วยทหารทั่วประเทศได้ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ จัดตั้งจุดบริการประชาชน คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมา ทางที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ ในส่วนของการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบค่ะ แม้จะเป็นช่วงวันหยุดแต่เหล่าทหารนั้นไม่ได้หยุด พวกเขายังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งทีมโฆษกกองทัพบกขอส่งกำลังใจให้กับพี่ทหารทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะคะ ในการนี้ทีมโฆษกกองทัพบกขอส่งความสุขให้กับทุกท่านและครอบครัว ร่วมสืบสานประเพณีไทย เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ ใครจะเล่นน้ำก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทย 2567 ค่ะ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์